สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ 17 นะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่38นะคะ พี่น้องคะแนวทางของปู่38งวดที่ผ่านมานี่เขาชุดบนเต็มๆเลยนะคะ พี่น้องคะเขาชุดบนตรงๆ เป็นตัวเน้นพร้อมนะคะ เป็นตัววงกลม65ตรงๆค่ะ พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะ ได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางของปู่38นะคะ แนวทางสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะ
หลักหน่วยก็ถืออยู่หลักทิพย์ก็ถืออยู่เรื่องยังปูเอาแต่95 65บ่
เอ้าของปู่ให้65เขาหน่อยอยู่ดิล่ะค่ะปู่
ฮะ
คนปู่บอก65เขาหน่อยอยู่ดิค่ะ
นั่นล่ะยังว่าปู่เพิ่นซื้อเอาแต่95บัดปู่ซื้อ
โอ้โอ้ปู่ มักรักเก้า
<laughs> มันมีอยู่ เออ
ค่ะ
มันถือดีอยู่สูตรนี่
โอ้ยอันเขาบนสองงวดแล้วเนาะค่ะปู่
<laughs> มันถือดีอยู่
อู้ถือดีอยู่แต่ว่าปู่ผันมักคนละโตเนาะค่ะปู่
ปูเอาแต่95
ค่ะ
โอ้ ปูมัก95แห้งเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสนุก
ซุ่มลูกซุ่มเต่าถือว่าล่ะค่ะปู่
ปูเบิ่งก่อนมันเฮ็ดปูเฮ็ดแล้วแล้วละ
เอาสูตรบนของปู่เขาดีเนาะค่ะปู่
มันเกิดมาจากไหนผู้ที่สูตรเนี่ย
อุ้ยนั่นแหล้วค่ะปู่
<laughs> ปูเฮ็ดมามันผิดกระโดดแล้ว
โอ้ปู่บ่ได้ซื้อ65ที่ปู่ไปเอา95พุ่นติค่ะปู่คะ
<laughs> โอ้ยมันขึ้นหลายแนวเด้อสนุก ปูไปเอาแตะก่อนหา
<laughs> โอ้แต่ว่าสูตรแน่นอนเนาะค่ะปู่เนาะ
เอาเขียนไปเด้อ
จ้า
503หลักทิพย์
เดี๋ยวนะคะปู่หลักสิบ503อันนี้บนเนาะค่ะปู่
503แล้วก็หลักหน่วย560
560ปู่คะอันนี้ชุดบนเนาะค่ะปู่
ซื้อ 30เลยบัดนี้
บนนะคะปู่
บน30
30ค่ะ
แม่นล่ะ เรียกล่างนั่น นี่ล่ะเขียนไว้รถชุดนี่ล่ะปูมัก30 530รถ
530แล้วติค่ะปู่
ปู530แต่ปูมักก็โม
เออค่ะปู่ปู่จับคู่ตัวใดเนี่ยคะชุดบนครับปู่คะ
ปูมัก30นี่แหละ
เออ ปู่จับแต่ 30ตัวเดียวเลยติคะ
30 ปูมัก30นี่
ค่ะ
เลขล่า
ค่ะ
ง4 04
เลขล่าง04ค่ะ
แม่นน่ะ04เนี่ยเลขล่าง04สูตรหนึ่งได้0สูตรหนึ่งได้4
โอ้อันนี้คือเน้นๆเลยบ่ค่ะปู่คะ
เลขล่าง
ค่ะ
ว่าหันมันสูตรหนึ่งได้3อยู่ปูกับพันบเอา63บัตร
ค่ะ
โอ้ยยังหลายแนวกันยังไง
<laughs> ค่ะปู่
นั่นแหละไม่เท่านั้นแหละ
อันบนนี้ มื้อนี้30ล่าง04ติค่ะปู่
โอ้มันถึงเงาๆได้สูตรเนี่ย
โอ้ยังว่ายาวอยู่เนาะค่ะปู่ค่ะ
โอ้ยพุ่มยังพุ่นมันมา รักหน่วยมันคือกันรักทิพย์คือกันเนาะ
ค่ะ
1126มันก็ออก21
ค่ะ
893มันก็ออกที่3เท่าเจ้านี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
21ฮอด21ฮอด นี่แหละ63อัน95อัน65คือแล้ว
ค่ะ
มันถือเงาอยู่นี่แหละมีตัวนี้แล้วปู ออกมาปูก็เฮ็ดล้วนเนาะ
เอาเน้นๆเลยนะคะปู่เนาะ
โอ้ปูมัก30เด้อบัดเนี่ย
โอ้แม่นปู่มัก30เนาะค่ะปู่คะ
แม่นน่ะ
จ้ะ
สูตรคู่มันนี่หลักสิบมัน เงามานำกันพร้อมกันมันผิดทีเดียว
ค่ะ
สูตรสองนี่ปูเอาใส่นี่หลักสิบมัน
ค่ะ ค่ะ
สูตรสองเนี่ยเงาคือกันแล้วออกมาเข้ากันเลย
ค่ะปู่คะ
นั่นแหละ งวด
ค่ะ
มันออกกันคือกันเลยเนี่ย อัน24 904หลักหน่วยมัน
ค่ะ
นั่นแหละ หลักสิบมันกับสูตรนี่กับปูเอาสองใส่
โอ้
725ปูเอาใส่มันก็ออก
ค่ะ
พอดี
โอ้มีแต่สูตรเก่งๆตัวนี้ปู่เอาใส่กันแม่นบ่คะปู่คะ
เป็นสองที ปูเขามาใส่กันมันเป็นสองทีเก้าตัว
ค่ะ
ไม่เท่านั้นแหละ
ได้ค่ะปู่คะ
เอาเจริญพรเด้อโชคดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะปู่ค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ออกมาปูก็เฮ็ดปั๊บตามมือที่แรกพุ่นเนาะ
ค่ะปู่ ค่ะ
เอาโชคดี
ขอบคุณนะคะปู่สาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ
นั่นละโอ้ถือดีเด้อถือดีดีสูตรนี่
ค่ะ
ถือเงาดีแล้ว
ค่ะ
เอา
ค่ะสาธุค่ะ
ดีโชคดี
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่38นะคะพี่น้องคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะบนรางยางละคูยางละหางนะคะสำหรับแนวทางของปู่มณีนะคะพี่น้องคะบนนะคะหลัก10นะคะบนหลัก10 503นะคะพี่น้องคะบนหลัก10 503หลักหน่วย560นะคะพี่น้องคะหลักหน่วย560เนาะพี่น้องมื้อนี้นะคะปูแล้วจับคู่ให้บนรางยางละคูยางละหางนะคะพี่น้องคะ บนนะคะ530แล้วก็30นะคะล่าง04พี่น้องคะถ้าบ่มักที่ปูเราจับคู่ให้เนาะพี่น้องจับคู่เองนะคะพี่น้องคะตามหลักที่ปูให้ นะคะ เพราะว่าชุดแรกของงวดที่ผ่านมาเนาะ ปู่ลาวมักหลักเก้า ปู่ลาวมักหลักเก้านะคะ พี่น้องคะ เราก็เลยจับให้ 90 นะคะ อันนี้คือคลิปแรกนะคะ พี่น้องคะ บัดนี้นะคะ คลิปโค้งสุดท้ายนะคะ เข้ามาเป็น 65 ตรงๆ นะคะ พี่น้องคะ 65 ตรงๆ นะคะ เข้าบน 65 นะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ สำหรับแนวทางของปู่38 นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากปู่38 เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมนะคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากปู่38 ค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เขามาแล้วกะอย่าลืมนะคะ พี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ สำหรับชุดบนของปู่เนี่ย เดินดีมาหลายงวดแล้วเด้พี่น้อง เดินดีมาหลายงวดแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็ปู่ลาวก็มั่นใจพร้อมนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มักตัวที่ปู่ลาวจับคู่ให้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เอาไปจับคู่เอง แต่ว่า 30 งวดที่ผ่านมานี่ก็ดังคือกันนะคะ พี่น้องคะ ดังคือกัน งวดที่ผ่านมาบ่ออก อาจสิมางวดนี้ก็เป็นไปได้นะคะ พี่น้องคะ อันนี้แอดเอาเว้าตามความรู้สึกเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิมาตัวใดนั่นแหละพี่น้องคะ คือเว้าตามความรู้สึกของเบิ่งแล้วรวยนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ 30 มันก็ดังอยู่ดีพี่น้อง มันบ่ออกงวดที่ผ่านมานี่ มันอาจสิมาออกงวดนี้ก็เป็นไปได้นะคะ พี่น้องคะ เอา มื้อนี้นะคะ ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ สำหรับแนวทางของปู่38 นะคะ พี่น้องคะ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่ได้คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ว่าต้องการแนวทางของปู่38 มื้อนี้แอดจัดให้ตามคำขอแล้วเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ